สวัสดีค่ะ พบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ คลิปในวันนี้นะคะ เราจะมากันในคลิปดวงรายสามเดือนนะคะของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ดวงรายสามเดือนก็คือจะเป็นในระหว่างเดือนกรกฎาคมนะคะ สิงหาคมแล้วก็กันยายนนั่นเองนะคะ ก็เป็นเอ่อเรียกว่าเป็นไตรมาสที่สามแล้วเนาะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงสามเดือนนี้นะคะซึ่งราศีกรกฎนะคะ คุณอยู่ในลำดับที่เดี๋ยวนะ เอ่อ น่าจะหก นะ ถ้าเต้านับไม่ผิดนะคะ โอเค น่าจะหกนะคะ ตาม list ที่เราให้เอาไว้เนาะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ใช่ ลำดับที่หกนะคะ ก็คือนะคะ เต้าจัดลำดับโดยนะคะ อ้างอิงจากเมื่อสามเดือนที่แล้วนะคะ คลิปเมื่อสามเดือนที่แล้วเนาะ นะ ชาวราศีกรกฎนะคะ มียอดวิวอยู่ในลำดับที่หกนั่นเองนะคะ ก็เลยทำคลิปให้เป็นลำดับที่หกนะ ใน ใน อ่า สามเดือนนี้นะคะ ก็เรามาดูกันนะคะ วิธีการอ่านของแต้วเนาะ แต้วจะอ่านเป็นภาพรวมนะของชาวกรกฎกันก่อนนะ ในช่วงสามเดือนนี้นะคะ ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ หลักๆเลยเนาะ แล้วก็จะแยกให้เป็นเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ แล้วก็มีไพ่ Oracle หลายสำรับเลยที่จะมาช่วยให้คำแนะนำกับคุณในคลิปนี้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจไพ่สำรับไหนก็สามารถที่จะกดดูรายละเอียดได้ที่ด้านใต้คลิปเลยนะสำหรับวันที่ที่ใช้ในคลิปนี้นะคะ คุณสามารถดูได้ทั้งแบบโหราศาสตร์ไทยแล้วก็โหราศาสตร์ตะวันตกเลยนะ ให้รายละเอียดไว้ที่ด้านใต้คลิปแล้วนะคะ ลองดูนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ต้องมี Facebook Fanpage นะคะ ชื่อว่า Red Lips Telling นะ ใครที่ติดตามกันใน YouTube แล้วฝากติดตามกันใน Facebook ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องสามารถกด Super Thanks หรือว่าขอบคุณได้ที่ด้านใต้คลิปนะคะ ถ้าคุณรับชมผ่านทาง YouTube นะ หรือถ้าคุณรับชมผ่านทาง Facebook ก็สามารถกดส่งดาวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะ กำลังใจดีๆ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักที่มีให้กันเสมอมาเลยนะ เริ่มกันเลยนะคะ ชาวกรกฎภาพรวมของคุณกันก่อนนะคะ ไปแรกเลย Page of Swords นะคะ โอเค ใบที่สองนะคะ Eight of Wands นะคะ แปดไม้เท้า ดูท่างานจะเข้าเยอะนะคะเนี่ย ชาวกรกฎ Nine of Wands นะคะ เออ ความก้าวหน้าในเรื่องงานนี้ขึ้นมาแบบโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตชิดซ้ายสักเล็กน้อยนะ เพราะว่าไพ่เยอะนะคะ ฝั่งนี้นี่คือจะวางเต็มไปหมดเลยนะ อดีตนะคะ The Star นะคะ โอเค ความคิดของคุณนะคะ Five of Swords โอ้ อนาคตนะคะ Nine of Swords นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ แต้วขออนุญาตวางหัวเรื่องก่อนเลยนะ การงานนะคะ การเงินเนาะ แล้วก็ความรักนะคะ มา เรามาดูกันนะคะ เริ่มต้นที่เรื่องงานกันก่อนเลยนะ ใบแรกนะ Two of Pentacles นะคะ ใครบางคนจะได้ทำงานสองงานในเวลาเดียวกันนะคะ ควบ ควบ ควบกะหรือเปล่าอะไรแบบนั้น โอ้ Ten of Swords นะคะ โอเค พอจะเข้าใจนะคะ สำหรับบางท่าน Knight of Swords นะคะ Knight of Swords โอเค เรื่องของการเงินเป็นอย่างไรบ้าง Page of Pentacles นะคะ อือฮึ โอเค วางไปก่อนก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยจัดทีหลังนะฮะ ถัดมา Four of Swords Eight of Cups นะคะ Eight of Cups แล้วก็เรื่องของความรักนะคะ The Fool นะคะ โอ้ Ace of Cups และนะคะ The Tower นะคะ ว้าว อ่า เรามาดูกันนะคะ ไพ่เพิ่มเติมอยากบอกอะไร ไพ่นางฟ้านะคะ Trust นะฮะ แล้วก็ Chemistry นะฮะ โอเค ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราเปิดทีหลังสุดเนาะนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เปิดทีหลังเลยนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะ เรามาดูกันนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎนะฮะดวงรายสามเดือนของคุณนะคะประจำเดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วก็กันยายนนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะ พลังงานตัวตนของชาวกรกฎนะคะไพ่ใบแรกเลยตัวตนของคุณนะคะ Page of Swords นะคะเอ่อ ในช่วงสามเดือนนี้นะชาวกรกฎนะคะคุณจะมีความคิดเข้ามาแบบหลากหลายมากมายเลยนะคะ Page of Swords เนี่ยต้องมองว่าเป็นพลังงานของการเริ่มต้นคิดอะไรใหม่ๆนะทิศทางใหม่ๆนะคะ บางคนกำลังจะ create นะเออสิ่งใหม่ๆนะเออให้เกิดขึ้นกับชีวิตก็ได้หรือว่ามีแนวทางหรือว่ามีไอเดียอะไรบางอย่างที่อยากจะทำนะคะการคิดเริ่มจุดเริ่มต้นของความคิดใหม่ๆนะคะ ประมาณนั้นนะคะ พลังงานไพ่เพจเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่หรือว่าเป็น energy ของความเป็นเด็กเนาะพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะค้นคว้านะคะเออมี energy ประมาณนี้นะอยู่ในตัวคุณในช่วงสามเดือนนี้นะคะดังนั้นเต้าเต้าเต้าบอกเลยว่าคุณต้องใช้พลังงาน energy นี้ให้เกิดประโยชน์เนาะ เพราะถ้ามันเป็น energy ที่แบบว่าคุณขี้เกียจอะไรเงี้ยเออคุณก็จะแบบไม่หาอะไรเพิ่มไม่ทำอะไรแต่อันเนี้ยมันเป็น energy ของคนที่แบบพร้อมเริ่มต้นใหม่มีความกระตือรือร้นมีความคิดใหม่ๆผุดขึ้นมานะคะดังนั้นก็ลองสังเกตตัวเองดูเนาะเหมือนเหมือนเป็นอารมณ์ของคนที่อยากจะคิดริเริ่มบางสิ่งบางอย่างในช่วงสามเดือนนี้นะคะประมาณนั้นนะ เอ่ออดีตที่ผ่านมา The Star ขึ้นมาเนี่ย พลังงานของคุณในช่วงก่อนหน้านี้เนาะ ดูเหมือนว่าใครบางคนชาวกรกฎอาจจะเพิ่งทำอะไรบางอย่างสำเร็จนะอย่างเช่นการงานเพิ่งประสบความสำเร็จได้รับคำชื่นชมก็ได้นะคะหรือว่า The Star เนี่ยคือได้รับชื่อเสียงในงานหรือสิ่งที่คุณทำนะคะเพิ่งเผยแพร่ไปสมมติว่าบางคนทำช่อง YouTube แล้วก็เพิ่งประสบความสำเร็จ มีคนติดตามเยอะขึ้นในช่วงที่ผ่านมาอะไรแบบนั้นหรือว่างานของคุณแบบบางคนเขียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะเออจาก คนที่เคยเป็นแบบนักเขียนโนเนมมาก่อนอยู่ดีๆก็แบบเอ้ยงานเขียนของคุณเริ่มมีชื่อเสียงนะคะบางคนเขียนนิยายอะไรแบบนี้เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นประมาณนั้นหรืองานสายงานอื่นๆใดๆก็ได้ The Star เป็นพลังงานของความมีชื่อเสียงหรือว่าความสำเร็จบางอย่างที่เพิ่งเกิดขึ้นกับคุณนะคะแต่จริงๆคือ The Star คือเป็นไพ่พื้นฐานของตัวคุณก็ได้เนาะคุณมีชีวิตที่ดีนะคะมากๆเลยในช่วงก่อนหน้านี้นะคะทีนี้เรื่องราวสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับชาวกรกฎเนาะแปดไม้ขึ้นมากับ Nine of Wands ขึ้นมานะคะ พลังงานเรื่องงานนะคะแน่นมากเลยชาวกรกฎดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามนะคะบอกเลยว่างานคุณนี้ไม่ไม่มีทางที่จะแบบว่าหยุดนิ่งอยู่กับที่เลยในช่วงสามเดือนนี้นะ แปดไม้เนี่ยเป็นพลังงานของความสำเร็จในเรื่องงานความก้าวหน้าในเรื่องงานการถูกอัปเกรดนะคะในเรื่องงานการถูก up level ในเรื่องงานจะเกิดขึ้นบางคนได้รับการเลื่อนขั้นนะคะบางคนเดินทางเยอะขึ้นในเรื่องของงานเนี่ยใน Wands ขึ้นมานะเดินทางเยอะขึ้นในเรื่องของงานนะคะเดินทางเราจะได้โชคได้โอกาสที่ดีในเรื่องงานนะคะหรือบางคนกำลังจะได้งานที่เกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะในช่วงสามเดือนนี้ก็ได้นะคะ บางคนงานเข้ามาชุกชุมมากๆเลยนะแล้วก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรต้องจัดการนะคะเออต้องจัดการดีๆโดยเฉพาะถ้าคนที่เป็นฟรีแลนซ์นะหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะมีออเดอร์เข้ามาเยอะถ้าคุณขายสินค้าอะไรแบบนั้นนะคะอาจจะต้องหาวิธีการในการบริหารจัดการนะเอาเป็นว่าการงานเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ก้าวหน้าในช่วงสามเดือนนี้นะเดี๋ยวคุณจะเริ่มเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูความคิดของคุณกันบ้างนะห้าดาบนะคะ เอ่อต้องรับรู้ถึง ความขัดแย้งบางอย่างหรือความไม่ลงรอยกันบางอย่างนะคะกับใครบางคนที่อยู่รอบตัวคุณนะคะดังนั้นเนี่ยห้าดาบเนี่ยอาจจะเป็นนัยยะอย่างเช่นคุณอาจจะกำลังคิดที่จะ ตัดใครบางคนหรือจักรวาลกำลังเตือนคุณว่าถึงเวลาที่จะต้องตัดใครบางคนออกไปจากชีวิตคนที่ ไม่ได้นำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณอะไรแบบนั้นนะคะหรือว่า เหมือน อารมณ์แบบตัดตัดเรื่องราวสถานการณ์หรือคนที่ toxic ออกไปจากชีวิตเออในช่วงสามเดือนนี้ประมาณนั้นนะคะ เอ่อคุณอาจจะในหัวคุณอาจจะคิด อันนี้ให้ให้ระวังความคิดของคุณเนาะ ถ้าหากเกิดปัญหาหรือความขัดแย้งนะ ปัญหาอะไรบางอย่าง หรือความขัดแย้งของคุณกับใครบางคนนะ ช่วงสามเดือนนี้คุณมักจะคิดวนๆเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะคะ เออ ดังนั้นพยายามปรับ energy หรือว่าเอาศูนย์รวมพลังงานของตัวเองเนี่ยไปคิดในเรื่องอื่น คิดในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องงาน การพัฒนางาน การท่องเที่ยวก็ได้ถ้าใครชอบเที่ยวนะคะ เอ่ออย่าพยายามเอาความคิดไปวนเวียนอยู่กับส่วนที่เป็นปัญหา เพราะว่าบางทีมันจะทำให้เกิดปัญหามากขึ้นนะคะ การที่เราจะแก้ปัญหาเนี่ยเราต้องเอาเอาพลังงานความคิดไปอยู่ในจุดที่ดี มันถึงจะมองเห็นวิธีการในการแก้ปัญหาเนาะ บางทีบางคนคุณเหมือนกับ สถานการณ์ของปัญหาบางอย่างที่ที่อาจจะเข้ามาเนี่ย มันทำให้คุณหงุดหงิดอะเออประมาณนั้น อันนี้คือสิ่งที่ต้องมองเห็นนะคะดังนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องพิจารณานะสถานการณ์หรือใครบางคนที่อยู่รอบตัวคุณที่ toxic กับคุณที่ไม่ควรที่ไม่สมควรอยู่ในชีวิตของคุณแล้วอะเออจักรวาลอาจจะให้คุณพิจารณานะนะคะ ที่จะตัดคนเหล่านั้นออกนะทีนี้ Nine of Swords ขึ้นมานะเออแล้วพอจะเข้าใจความหมายนะคะ บางคนเกี่ยวกับเรื่องคนจริงๆ บางคนเกี่ยวกับเรื่องผู้คนรอบข้างที่มันเป็นปัญหานะฮะ อยู่กับตัวคุณเนี่ย ดังนั้นสิ่งที่เต้าจะบอกเตือนชาวกรกฎเลย อันนี้มันเป็นตำแหน่งของอนาคตเนาะ มันไม่ได้แปลว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าคุณแก้ไขในช่วงเวลานี้หรือเตรียมการให้ดีก่อนนะคะ Nine of Swords เนี่ยมันมันหมายถึงความกังวลบางอย่างนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคต ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะมาจากปัจจุบันนี้แหละนะคะ เนี่ยสิ่งที่เต้าบอกเลยนะ มันเกี่ยวกับคนนะ Five of Swords ดังนั้นก็ แนะนำแบบนี้ดีกว่านะคะ ถ้าใครบางคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วมีลูกน้องลูกจ้างนะคะ ก็ขอให้ตรวจสอบดีๆเนาะ หมายถึงว่าก่อนจะรับคนเข้ามาทำงานด้วยหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรวจสอบอสมมติว่าคุณไม่สมมติว่าคุณให้คนอื่นทำบัญชีให้คุณควรตรวจสอบบัญชีเองอะไรแบบนี้นะคะทำอะไรให้มันบางอย่างให้มันรัดกุมมากยิ่งขึ้น แล้วก็มันผ่านหูผ่านตาคุณมากขึ้นนะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาจากการที่คนอื่นนำมาให้เออต้องมองว่าแบบนั้นนะดังนั้นเนี่ยเก้าดาบเนี่ยอาจจะเป็นบางทีมันเป็นปัญหาที่คนอื่นนำมาให้นะคะเออแต่ว่าเราก็สามารถที่จะแก้ไขหรือว่าป้องกันเอาไว้ก่อนได้นะคะ ประมาณนั้นอันนี้ต้องมองเห็นคือพลังงานจะมาจากคนอื่นๆนะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบเหนื่อยอะไรเงี้ยเออ ประมาณนั้นนะคะแต่เราเราป้องกันเอาไว้ก่อนได้เนาะประมาณนั้นนะทีนี้ลองดูนะคะ เรามาดูกันในส่วนของเรื่องงานนะชาวกรกฎนะคะ Two of Pentacles นะ Ten of Swords แล้วก็ Nine of Swords นะคะสิ่งที่ต้ามองเห็นก็คือในช่วงสามเดือนนี้นะคะชาวกรกฎเรื่องงานของคุณเนี่ยในเดือนกรกฎาคมนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้อ่ะเริ่มต้นลืมไปลืมบอกไปเริ่มต้นคนที่กำลังหางานอยู่นะคะ เดือนกรกฎาคมคุณมีโอกาสที่จะมีงานเข้ามามากกว่าหนึ่งงานนะถ้าคุณสมัครงานมากกว่าหนึ่งงานนะคะสมมติว่าคุณหว่านใบสมัครไป ห้าถึงสิบ บริษัท มีโอกาสที่คุณจะได้เลือกหรือว่าชั่งน้ำหนักระหว่างบริษัทสองบริษัทนะคะที่รับคุณเข้าทำงานนะคะคุณอาจจะต้องเป็นผู้เลือกเออในเดือนกรกฎาคมนะคะ นั่นแปลว่ารายงานทั้งสองงานอ่ะมีโอกาสที่จะเป็นงานที่คุณถูกใจทั้งสองงานเลย ดังนั้นก็ลองตัดสินใจให้ดีๆนะคะ เลือกโดยใช้สัญชาตญาณของคุณนะ แล้วก็ในเดือนเอ่อต้องมองว่าเดือนกรกฎาคมคุณมีโอกาสได้งาน โดดเด่นชัดเจนที่สุดนะคะ สำหรับคนที่ต้องการหางานเนาะรองลงมาก็คือช่วงเดือนกันยายนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้งานเหมือนกันเนาะแต่ว่าเป็นงานที่มีการแข่งขันสูงประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณอาจจะต้องเดินทางเออเยอะขึ้นนะคะ ในการทำงานนี้ประมาณนั้นนะ ส่วนทีนี้ถัดมาคนที่ทำเอ่อ เอ่องานประจำนะคะ คนที่มีงานประจำเนาะเดือนกรกฎาคมนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้ควงสองงานนะคะ เป็นในเวลาเดียวกันเนาะ อย่างเช่น คือทำสองงานนั่นแหละในเวลาเดียวกันงานอาจจะเยอะนะคะ คุณอาจจะต้อง balance ในการทำงานการใช้เวลาให้ดีๆนะคะ จะหัวหมุนอยู่ประมาณนึงเลยเดือนกรกฎาคม นะคะ ส่วนเดือนสิงหาคมนะคะ มีโอกาสที่โปรเจกต์บางโปรเจกต์งานบางงานจะจบลงนะคะ ก็อาจจะเป็นงานงานหนึ่งที่คุณทำนั่นแหละจบลงสักทีนะคะ หรือเป็นการจบปัญหาความวุ่นวายบางอย่างในเรื่องของงานของคุณก็ได้นะคะ เออประมาณนั้นนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยที่ทำงานประจำนะคะ มีเกณฑ์ที่จะลาออกนะคะ ในเดือนสิงหาคมด้วยนะ บางคน plan ไว้นานแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ช่วงเดือนกรกฎาคมคุณอาจจะกำลังชั่งน้ำหนักอยู่ชั่งใจอยู่ หรือมีที่ใหม่ที่คุณเลือกก็ได้แบบหลายๆที่อะไรเงี้ยชั่งน้ำหนักอยู่ว่าจะเอายังไงดี แล้วก็เดือนสิงหาก็ลาออก หรือบางคนอาจจะเดือนกรกฎาคมคุณชั่งน้ำหนักอยู่ว่าเอ๊ะจะอยู่ที่เก่าดีที่ที่คุณอยู่นะปัจจุบันหรือจะออกไปทำที่ใหม่ดีอะไรเงี้ยนะคะ แล้วพอตัดสินใจได้เดือนสิงหาก็ลาออกนะ บางคนจะเป็นลักษณะนั้นสิบดาบนี่คือการจบการออกการลาออกนะคะ ส่วนเดือน กันยายนนะคะ อ่าเต้ามองว่ามันตีความแบบนี้ก็ได้นะ บางบางบางท่านเนาะสมมติว่านะคะ บริษัทอาจจะ อาจจะนะคะ มีโครงการหรือนโยบายให้ออกจากงานเออโดยสมัครใจสมมตินะคะ คุณอาจจะแบบถูกชั่งน้ำคุณอาจจะชั่งน้ำหนักว่า เอ้ย ถ้าเราอยู่เราจะเออก็ได้นะ แต่ถ้าสมมติว่าเราออกก็ได้ เพราะบริษัทจะเสนอเงินให้จำนวนหนึ่งเออที่มากพอสมควรก็อาจจะชั่งน้ำหนักเดือนกรกฎาคม แล้วสิงหาคมสุดท้ายแล้วคุณว่าเออออกดีกว่าเอาเงินก้อนอะไรแบบนี้นะออกประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือเป็นกรณีที่ worst case ที่สุดนะคะ ถูกให้ออกจากงาน <laughs> ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เอออาจจะแบบเอายังไงดีกับชีวิตอะไรเงี้ย ลังเลโลเลอยู่ในช่วงของเดือน อ่ากรกฎาคมก็คือเดือนนี้ แต่เดือนสิงหาคมสุดท้ายก็ต้องจบจากออกจากจุดเดิมๆสักทีนะ เดือนกันยายนก็เลยไปเริ่มต้นใหม่นะคะ กรุยเส้นทางเดินของชีวิตใหม่ประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ถัดมาคนที่ทำฟรีแลนซ์หรือว่าธุรกิจส่วนตัวเนาะ สิ่งที่เต้ามองเห็นก็คือ เอ่อช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ มีโอกาสที่คุณจะทำงานมากกว่าหนึ่งงาน โปรเจกต์มากกว่าหนึ่งโปรเจกต์ลูกค้าเข้ามามากกว่าหนึ่งคน ถ้าคนที่เป็น ทำธุรกิจส่วนตัวอะไรเงี้ยนะคะ คุณอาจจะต้องดีลแบบหัวหมุนเลยหลายๆอย่างนะ ต้องบริหารจัดการเรื่องเวลาให้ดีๆนะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ส่วนเดือนสิงหาคมนะคะ มองว่าจะมีโปรเจกต์งานบางอย่างที่จบลงนะ เสร็จสิ้นนะคะ เออยกภูเขาออกจากอกนะ หรือว่าเป็นการจบจากปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับงานก็ได้ ปัญหาที่คาราคาซังมาเป็นระยะเวลานาน ปัญหาที่ทำให้คุณแบบนอนไม่หลับเครียดสะสม หรืออะไรแบบนี้นะ มันจะจบลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ เดือนสิงหาคมมันจะจบลงนะคะ แล้วก็เดือนกันยายนเนี่ยมันเป็นนิมิตหมายอันดีที่คุณจะกำลังจะเริ่มต้นใหม่ บางคนอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่นะคะ เออเริ่มต้นอะไรสิ่งใหม่ๆ การสร้างเส้นทางใหม่ๆของตัวเองนะ เออหรือว่าสร้างงานใหม่ๆของตัวเองก็ได้นะคะ กรุยเส้นทางใหม่ๆของตัวเองก็ได้ประมาณอย่างนั้นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องมองเห็นนะ นับว่าการงานของชาวกรกฎต้องมองว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโดยเฉพาะเดือนสิงหาคมเนาะ การจบอะไรบางอย่างเนี่ยที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ เออ แต่ว่าต้องพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ แต่ละคนก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องไหนนะคะ ดังนั้นก็ลองดูมันจะเป็นจุดเปลี่ยนนะในช่วงสามเดือนนี้ของชาวกรกฎเลยนะคะ ทีนี้ในส่วนของอ่าการเงินนะคะ คุณได้ Page of Pentacles นะ Four of Swords แล้วก็ Eight of Cups นะคะ สิ่งที่ต้องมองเห็นเลยการเงินชาวกรกฎนะ โดดเด่นที่สุดช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ เงินคุณจะเข้าดีมากนะคะ เข้าเยอะมากด้วยนะคะ บางคนได้เป็นลักษณะของเงินก้อน ส่วนใหญ่มาจากการทำงานนะ ต้องบอกก่อนว่าต้องไม่เห็นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเลยนะคะ เออ ไม่ได้ขึ้นมาแบบโดดเด่นนะ เออ ในช่วงเดือนสามเดือนนี้นะคะ ดังนั้นก็ทำมาหากินของตัวเองไป ใครมีอาชีพรายได้หลักรายได้เสริมก็คือเต็มที่นะคะ มีโอกาสที่เงินจะเข้ามาแน่นๆเลยในเดือนกรกฎาคมนะ ดังนั้นแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องเงินให้ดีๆ ต้องบอกเสมอในทุกๆราศีนะคะ เวลาที่มีเงินเข้าเนี่ยเราอย่าประมาทนะคะ อ่ะ บางคนโอเค เต้า เต้าเคยบอกว่า เอ้ย เราต้องคิดบวกเนาะว่า เฮ้ย เราจะต้องมีเงินเข้ามาตลอด เราจะให้โฟกัสที่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ แต่ภายใต้ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่เราโฟกัสนั้นเราก็ไม่ประมาทนะคะ เวลาที่มีเงินเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องเก็บหอมรอมริบเนาะ แบ่งสรรแต่ละคนมันก็มีแบบว่าการใช้ชีวิตไม่เหมือนกันเนาะ บางคนต้องเก็บเงินในลักษณะที่ไม่เหมือนกัน บางคนมีความจำเป็นที่ต้องใช้ไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็เก็บในเวของตัวเองนะคะ แต่ว่าต้องมีเงินเก็บที่เป็นเงินสำรองฉุกเฉินอันนี้สำคัญที่สุด แล้วก็เงินเก็บเพื่อตัวเอง เงินเก็บเพื่อการเกษียณ อะไรก็ว่าไปนะคะ อันนี้เก็บในส่วนนี้ก่อนเนาะ ที่สำหรับอนาคตนะ แล้วนอกนั้นก็ใช้ให้รางวัลตัวเองอะไรแบบนี้นะ ดังนั้นการเงินของคุณจะดีมากๆเดือนกรกฎาคมจัดการให้ดีๆนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่บางท่านจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ใช้เงิน ลงทุนนะคะ อย่างเช่นเริ่มต้นเปิดเปิดกิจการ เริ่มต้นทำงานอะไรใหม่ๆ โปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็ใช้เงินนะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมก็มีนะบางท่านนะคะ ส่วนในเดือนสิงหาคมนะคะอ่ะเดือนกรกฎาคมต้องลืมบอกไปสำหรับบางท่านที่เพิ่งเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมาช่วงก่อนหน้านี้นะคะมีโอกาสที่คุณจะได้จับเงินได้เห็นเงินอย่างเช่นสมมติ คุณอาจจะทำช่อง YouTube มาก่อนหน้านี้หลายเดือนแล้วมันยังมันยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้เออเดือนกรกฎาคมนะมีเกณฑ์เปิดสร้างรายได้ได้แล้วก็ได้จับเงินนะคะเออได้เห็นเงินสักทีนะเงินก้อนเข้ามาสักทีหรือบางคนทำอะไรก็ไม่รู้ในหน้า TikTok นะในหน้าตอตอนะคะเออแล้วก็ได้เงินสักทีอะไรแบบเนี้ยเดือนกรกฎาคมเริ่มเห็นเงินนะเออจากตอนแรกแบบว่าเอ้ยคนดูบ้างไม่ดูบ้างซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างอะไรแบบนี้บางคลิปก็ปังบางคลิปก็แป๊กอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออมันจะเริ่มเห็นเงินนะคะเห็นโอกาสนะคะเออบางอย่างเข้ามาเนาะในเดือนสิงหาคมนะคะ Four of Swords ขึ้นมาเนี่ยต้องมองว่าการเงินจะค่อนข้างนิ่ง ต้องบอกแบบนี้การเงินจะค่อนข้างนิ่งดังนั้นเตือนนะถ้าคนทำฟรีแลนซ์ก็ มีโอกาสให้ระวังแบบเงินที่แบบอาจจะล่าช้านะคะนิดนึงนะจริงๆไพ่มันอาจจะเป็นสัญญาณให้คุณพักผ่อนก็ได้นะในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ พักผ่อนเยียวยาตัวเองจริงๆมันก็แอบแบบว่าคล้องกันกับเรื่องงานอะเห็นไหมสิบดาบเนี่ยเห็นไหมแล้วก็เออพักก่อนนะพักก่อนนะอะไรอย่างนี้นะบางคนลาออกจากงานเห็นไหมแล้วก็พักผ่อนนะคะแบบเขาเรียกว่าอะไรเยียวยาตัวเองอยู่อยู่บ้านทำอะไรที่ตัวเองชอบแต่ว่า ไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องเงินอะนึกออกไหมเออพักผ่อนอะไรประมาณนั้นนะคะคุณอาจจะมีโอกาสได้พักผ่อนมากขึ้นในช่วงของเดือนสิงหาคมหรือปลีกวิเวกหรือใช้เวลาอยู่กับตัวเองอารมณ์ประมาณนั้นนะคะแล้วก็ใช้เงินน้อยเออในช่วงเดือนสิงหาคมต้องมองว่าแบบนั้นนะใช้เงินน้อยนะคะ ประมาณนั้น เอ่ออย่างที่บอกระวังการเงินล่าช้าในบางเรื่องถ้าใครรองเงินเนาะดังนั้นเดือนสิงหาคมเนี่ยต้องถึงบอกว่าเดือนกรกฎาคมเงินเข้ามาให้เก็บก่อนนะคะ ประมาณนั้นนะคะแล้วก็ในเดือนกันยายนนะคะ Eight of Cups นะคะคุณอาจจะมีการใช้จ่ายเงินที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางค่อนข้างเยอะนะคะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตบางอย่างนะคะเออในเดือนกันยายนอย่างเช่นบางคนเปลี่ยนเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเปลี่ยนหอพักเปลี่ยนจาก คอนโดไปอยู่บ้านหรือแบบ เออเป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางอ่ะอาจจะเกี่ยวกับยานพาหนะก็ได้นะคะเออต้องมองว่าแบบนั้นดังนั้นก็ลองดูนะคะเออแบ่งสรรปันส่วนในในเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะอืมการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่จะนำพามาถึงแบบเขาเรียกว่าจะต้องใช้เงินเออบางอย่างนะประมาณนั้นนะคะแต่มองว่าคุณจัดการได้แหละชาวกรกฎไม่เหนือบากว่าแรงนะคะในตัวคุณเนาะนะคะประมาณนี้ในส่วนของ เรื่องความรักนะคะเริ่มต้นที่คนโสดคุณได้ไพ่ The Fool นะ Ace of Cups แล้วก็ The Tower นะคะ สิ่งที่ต้องมองเห็นคือคนโสดพลังงานของคนที่อยากจะโสดนะคะอันนี้ต้องพูดแบบนี้เลยนะ คนโสดคุณคุณแลดูว่า คุณยัง คุณยังสนุกหรือว่า happy กับความโสดของคุณนะคะยังไม่ได้อยากรู้สึกว่าจะต้องจริงจังกับใครนักนะคะ แต่ถามว่าอยากมีความรักมีความสัมพันธ์ไหมก็อยากแต่ว่าเอออยู่คนเดียวก็มีความสุขดีอิสระดีนะคนโสดจะมีความคิดแบบนี้ในช่วงสามเดือนนี้นะคะ แต่มันจะมีใครเข้ามาไหมล่ะมันมีนะคะ มันจะมีใครบางคนเข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้ต้องมองว่าเป็นความรู้สึกดีๆก็แล้วกันนะสำหรับ Ace of Cups นะคะ มอบความรู้สึกดีๆหรือว่ามีคนที่แอบชอบคุณมาสารภาพรักคุณอ่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เปิดตัวนะคะ อาจจะเกิดสถานการณ์ที่คุณไม่คาดคิดขึ้นมาอย่างเช่นถูกขอเป็นแฟนนะคะ ทั้งในที่คุณอาจจะตั้งเป้าว่าเอ้ยฉันฉันจะโสดไปก่อนช่วงนี้ฉันยังไม่ได้คิดอยากจะมีใครแต่พอใครบางคนเข้ามาสารภาพรักแล้วขอเป็นแฟนปุ๊บก็อ่ะก็ได้อะไรแบบเนี้ยเอออาจจะมี feel แบบนั้นสำหรับคนโสดนะ The Tower ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่คุณไม่คาดคิด เอ่อเรื่องไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นกับคุณเกี่ยวกับความรักซึ่งต้องมองว่าอาจจะเป็นการขอความรักขอเป็นแฟนสารภาพรักอะไรแบบนี้แบบปุบปับฉับพลันที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะชาวคนโสดลองดูนะจ๊ะเออ ทีนี้คนที่มีคนคุยนะคะ คนมีคนคุยต้องมองว่าต่างคนต่างก็ยังแบบอิสระเสรีให้กันและกันอยู่เนาะ เออต้องยังยังมองเห็นพลังงานของของระยะทางความห่าง The Fool อาจจะหมายถึงคนที่อยู่ไกลๆกับคุณนะคะต้องเดินทางมาหรือคนที่ เอ่ออาจจะยังรักอิสระด้วยกันทั้งคู่เนาะยังไม่ได้มองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังไม่ได้มองการการแบบมาอยู่ด้วยกันหรือว่ายังไม่ได้มองถึงการอยากจะมีคู่ขนาดนั้นแต่ว่ามีคนคุยมันก็ดีทำให้หัวใจชุ่มชื่นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะแต่ว่าต้องมองว่ามันจะมีจุดเปลี่ยนบางอย่างเกิดขึ้นนะคะจะมีใครบางคนไม่ฝั่งคุณก็เขาอาจจะสารภาพรักนะคะแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในความสัมพันธ์แบบปุบปับฉับพลันอะไรแบบนี้นะคะอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยก็โสดกันมานานอะไรหรือบางคนก็คือมันเป็นด้วยระยะทางเนาะมันก็เลยเหมือนทำให้ยังไอ้นี่ไม่ได้แต่พอใครบางคนเริ่มเปิดไม่คุณก็เขาอะเริ่มเปิดในในเรื่องของการพูดความรู้สึกตอนแรกคุณอาจจะคุยกันแบบว่าไม่ได้หวานมากหยอดกันเป็นพักๆอะไรเงี้ยแต่ว่าคุยกันมานานแล้วบางคนก็เป็นลักษณะนั้นนะ แล้วก็แบบว่ามีใครบางคนเริ่มเปิดในเรื่องของความรู้สึกไม่ฝั่งคุณก็เขาแล้วมันก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นะคะก็เลยแบบอาจจะได้คบกันนะมีโอกาสได้คบกันนะคะแบบปุบปับฉับพลันเลยนะในช่วงของเดือนสิงหากับกันยายนนะคะแต่ว่าเดือนกรกฎาคมเดือนนี้เนี่ยอาจจะยังเห็นแบบอยู่ห่างๆกันอยู่นะแต่เรื่องของการเปิดเผยเรื่องของการเริ่มคุยกันในเรื่องของของความสัมพันธ์หรือว่าความรู้สึกเนี่ยจะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วก็มีโอกาสได้เป็นแฟนกันนะคะหรือว่าคบกันเนี่ยในเดือนกันยายนนะอันนี้คือสิ่งที่ต้องมองเห็นจากพลังงานไพ่ ส่วนคนที่มีปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ ต้องเห็นพลังงานของคนที่รักอิสระ มากๆนะคะในเรื่องของ ความรักเออไม่ใช่ในเรื่องของชีวิตนะการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาหรือทั้งสองฝ่ายเลย มันเหมือนเห็นพลังงานของ space แบบการอยากมี space อะเออประมาณนั้นนะคะ ในความสัมพันธ์นะ ด้วยที่แบบว่าไม่คุณก็เขาเป็นคนรักอิสระนั่นแหละประมาณนั้นนะคะ เหมือนกับว่าถ้าคนมีคู่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเออการอยู่ใกล้ๆแฟนแบบก็โอเคนะ เจอกันทุกวัน ก็โอเคนะอะไรเงี้ยอยู่ด้วยกันตลอดก็โอเคนะ บางคนก็เป็นเวนั้น แต่คนที่รักอิสระมากๆอ่ะก็อาจจะมีความคิดอีกแบบหนึ่งว่าแบบเราอาจจะไม่เชื่อเรื่องการที่อยู่ด้วยกันตลอดอะไรแบบนี้นึกออกไหมเออประมาณนั้น The Fool เนี่ยเป็นไพ่ energy ของคนที่รักอิสระมากๆอะค่ะ ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาอะเต้าเลยมีความรู้สึกว่าอันนี้มันอาจจะมีความไม่ตรงบางอย่างในเรื่องของไลฟ์สไตล์หรือความคิดหรืออะไรแบบนี้นะ อันนี้อาจจะต้องปรับจูนกัน แต่ต้องมีความรู้สึกว่าคือคุณสองคนอะยังรักกันอยู่นะคะ จริงๆ อันนี้คือเป็นทั้งคุณคุณสองคนยังรักกันอยู่ดีก็ได้ หรือไม่คุณและเขาอะใครสักคนอะที่ยังมีความรักกันอย่างเต็มเปี่ยมซึ่งกันและกันอะ เออเรามองว่านะคะจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้นะให้ดีขึ้นได้ มันจะมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามา ซึ่งเต้าไม่รู้ว่าเป็นสถานการณ์ ใดนะคะ เพราะว่า The Tower ขึ้นมาในเดือนกันยายน จะมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้สถานการณ์นี้เปลี่ยน อืม ซึ่งเต้ามองว่านะคะ อันนี้เปลี่ยนไปดีหรือว่าไม่ดีเนี่ยไพ่ไม่ได้บอกต่อนะ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดต่อนะคะ The Tower เนี่ยมันจะเป็นไปซ้ายหรือไปขวาก็ได้นะ เออหมายถึงว่าจะเป็นดีหรือว่าไม่ดีก็ได้ แต่เราเห็นพลังงานความรักที่ยังยังดีอยู่นะคะ เออแต่ไม่รู้สถานการณ์อะไรที่จะเข้ามาในช่วงของเดือนกันยายนเนาะ ดังนั้นต้องรอดูนะคะสำหรับคนที่มีปัญหา ซึ่งความรู้สึกเต้านะเต้ามองว่าถ้าสมมติว่าเขาเป็นคนที่ใช่หมายถึงว่าถูกกำหนดมาแล้วเนาะ เป็นคู่จริงๆของคุณอะนะคะ เขาก็จะอยู่ต่อ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้น ถูกปรับให้ดีมากขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นคู่กรรมเนาะ ไพ่ The Tower เข้ามาอาจจะหมายถึงการเขาเรียกว่าอะไรหมดเวลาแล้วสำหรับคู่กรรมคนนี้ก็ได้นะคะดังนั้นก็ ลองดูเนาะสำหรับบางท่านนะที่แบบมีปัญหาในความสัมพันธ์ต้องขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็สองใบนี้บอกว่าอะไร trust นี่ อันนี้อาจจะบอกกับใครบางคนเนาะ คนที่มีปัญหาในความสัมพันธ์อยู่ก็ได้นะคะ หรือว่าคนที่แบบอยู่ห่างกันก็ได้นะ trust บอกว่าต้องเชื่อมั่นนะคะในในความสัมพันธ์นี้เชื่อมั่นในคู่ของเรานะคะ chemistry อันนี้อาจจะบอกคนโสดนะคะ เออ คุณจะเจอคนที่แบบว่าคุณจะมีเคมีต่อกันมากๆเลยอะรู้สึกคลิกแบบตั้งแต่แรกเจอ คุยกันแล้วแบบว่าเฮ้ยเหมือนเธอไปอยู่ไหนมาเนี่ยทำไมเราเพิ่งมาเจอกันอะไรทำนองนั้นนะคะ จะเจอคนที่มีเคมีดีๆต่อกันนะในช่วงสามเดือนนี้นะคะ ส่วนไพ่สุดท้ายนะคะ บอกอะไร trust เอ้ย trust ขึ้นมาสองใบเลยนะคะ อันนี้คือนางฟ้าอาจจะกำลังบอกคุณในหลาย ๆ เรื่องนะ คนที่เอ่อเขาเรียกว่าไม่ไว้ใจหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่เชื่อในเรื่องของความรักก็ได้นะ นางฟ้าอาจจะกำลังบอกว่าให้คุณกลับมาเชื่อมั่นในความรักอีกครั้งหนึ่ง หรือถ้าคนที่กำลังมีปัญหาในความสัมพันธ์ไม่ไว้ใจในคู่ของคุณเนาะ นางฟ้าก็อาจจะกำลังบอกว่าให้คุณกลับมาเชื่อนะคะ หรือว่าศรัทธาในความรักหรือว่าคู่ของคุณเนาะ มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะ หรือถ้าใครบางคนอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มีเป้าหมายในชีวิตที่จะทำ ขอให้คุณมีความเชื่อว่า เอ้ย สิ่งนี้จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จนะ คุณก็จะทำได้ opportunity คุณดูสิ ชาวกรกฎช่วงสามเดือนนี้นะ จะมีโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ โอกาสนี้อาจเป็นเรื่องงานก็ได้ หรือเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็ได้ หรือโอกาสที่จะทำให้คุณเป็นเศรษฐีก็ได้เนี่ย เนี่ยเหมือนเหมือนอันนี้เป็นทองหรือเป็นเงินอะไรสักอย่างที่หล่นลงมา โอกาสที่หล่นลงมาจากฟากฟ้านะคะ ลองดูนะ ชาวกรกฎนะ อย่าปิดตัวเองนะคะ ในช่วงสามเดือนนี้ให้หูตากว้างไกลเนาะ อันนี้หมายถึงทุกเรื่องเลย เรื่องงาน เรื่องแบบว่าอะไรแบบนี้นะคะ Holiday นะคะ อันนี้ไพ่บอกให้คุณไปพักผ่อนบ้าง หาเวลาไปพักผ่อนอยู่กับตัวเองบ้าง ไปในสถานที่ใกล้น้ำจะช่วยเยียวยาจิตใจคุณได้นะ ช่วงสามเดือนนี้นะคะ You got the power นะ คุณมี power นะคะ อย่างแน่นอนชาวกรกฎขอให้เชื่อมั่น เหมือนไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่าให้คุณเชื่อมั่นในพลังงานภายในหรือว่าศักยภาพของตัวคุณเองอะให้มากๆในการทำทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงสามเดือนนี้นะ คุณมี power นะ you got the power นะฮะ โอเค ประมาณนี้นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวลัคนาราศีกรกฎนะฮะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็มาเล่าให้แต้วฟังได้ที่ใต้คอมเมนต์นะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะ แต้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ